วัสดีครับผมร้าน JJ BIKE SHOP ครับ นี่วันนี้ Suzuki Burgman สี่ร้อย นะครับ เข้ามาติดตั้งเป็นชุดกล่องท้าย ลูกค้าติดตั้งเป็นกล่อง SHAD SH สี่สิบแปด ฝาคาร์บอนนะครับ พร้อมเบาะพิง แล้วก็ตัว rack จะเป็น rack ตรงรุ่นเลยนะ มันเป็นอะแดปเตอร์ที่ต้องเจาะ fairing นะครับ นี่ตัวนี้ดูด้านในสำหรับตัว สี่สิบแปด ใส่หมวกได้ถึง สอง ใบเต็มๆเลยนะ ใหญ่นะครับด้านใน ตัวขอบยางเขาจะมีด้านบนจะมีขอบยางกันน้ำให้นะ แล้วก็ครอบทับด้านล่างลงมาอีกชั้นหนึ่งปึ๊บ กดล็อกได้เลยนะครับ ตัว สี่สิบแปด เนี้ยเบาะพิงบอกเลยว่านิ่มมากนะครับสำหรับสายซ้อน รองรับหลังพอดีเลย ช่วงเบาะ slope ขึ้นมาเข้ากับเบาะด้านล่างแล้วก็ด้านบนนะครับ ด้านล่างเป็นตรงรับเอว ส่วนด้านบนจะเป็นหลังช่วงล่างๆนะครับสำหรับ Burgman สี่ร้อย ก็แนะนำเป็นพวกกล่อง SHAD สี่สิบแปด เพราะว่าคนซ้อนนั่งสบายมากๆ สนใจก็สอบถามที่ร้านได้นะครับ ร้านตั้งอยู่แยกปิ่นเกล้าหรือแยกอรุณอมรินทร์นะครับ ลงจากสะพานพระปิ่นเกล้ามาก็จะเจอร้านเลยนะ ขอบคุณครับ